ระดับขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผลการดำเนินงาน ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม กระบวนการพัฒนาและผลการดำเนินงาน โรงเรียนมีการวิเคราะห์สภาพปัญหาและความจำเป็นร่วมกัน เกี่ยวกับกระบวนการจัดการเรียนและการสอนในปีที่ผ่านมา และนำข้อมูลที่ได้มาวางแผนปรับปรุงพัฒนาเพื่อจัดการเรียนและการสอนให้ดีขึ้น มีการนิเทศกำกับติดตามให้ข้อเสนอแนะกับครูผู้สอน ส่งเสริมให้ครูผู้สอนมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ครูแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับนักเรียนและผู้ปกครอง จัดให้มีการประเมินการจัดการเรียนและการสอน และการสะท้อนผลการจัดการเรียนและการสอนจากบุคคลที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการส่งเสริมให้จัดการเรียนและการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยการดำเนินงานกิจกรรมอย่างหลากหลาย ได้ส่งเสริมให้ครูศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตร รวมทั้งให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักสูตรเพื่อนำมาวางแผนในการจัดการเรียนและการสอน มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคลและคัดกรองผู้เรียน ครูเยี่ยมบ้านและรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลทุกระดับชั้น ส่งเสริมให้ครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และสนองต่อความแตกต่างระหว่างบุคคล ส่งเสริมการคิดและลงมือปฏิบัติจริงของผู้เรียน สนับสนุนให้ครูจัดการเรียนและการสอนที่สร้างโอกาสให้นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วม ได้ลงมือปฏิบัติจริงจนสรุปความรู้ได้ด้วยตนเอง จัดการเรียนและการสอนที่เน้นทักษะการคิดเช่นจัดการเรียนรู้แบบโครงงาน ครูมีการมอบหมายหน้าที่ให้นักเรียนจัดป้ายนิเทศและบรรยากาศตามสถานที่ต่างๆ ทั้งภายในห้องเรียนและนอกห้องเรียน ครูใช้สื่อการเรียนการสอนนวัตกรรมและเทคโนโลยี ภูมิปัญญาท้องถิ่น เข้ามาช่วยในการจัดการเรียนและการสอน รวมทั้งจัดให้มีการวัดผลประเมินผลผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำผลที่ได้สะท้อนกลับให้ผู้เรียนและผู้ปกครองรับทราบ รวมทั้งครูผู้สอนนำผลการประเมินมาวางแผนปรับปรุงพัฒนาผู้เรียน ให้บรรลุจุดมุ่งหมายหลักสูตรและเป็นไปตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ต้องการ รวมทั้งได้จัดทำโครงการและแผนงาน เพื่อพัฒนากระบวนการจัดการเรียนและการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญอย่างต่อเนื่อง จากกระบวนการดำเนินงานที่กล่าว คณะกรรมการได้รวบรวมข้อมูล นำมาสรุปผลการประเมิน ในแต่ละประเด็นในมาตรฐานที่สาม ดังภาพ สรุปผลการประเมินมาตรฐานที่สาม ระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม สรุปผลการประเมิน มาตรฐานการศึกษาระดับขั้นพื้นฐาน ภาพรวมอยู่ในระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม